เฮ้ยโดนนะเพื่อนโดนโดน ปลาดุกมาเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดักปลานะซึ่งเราจะดักปลาด้วยอันเนี้ยเพื่อนๆดูดิมันเยอะมากอันนี้มีประมาณ หกเจ็ด ตัวนะ นี่ดูตะขอมันอะ โหดมากนะ นี่แล้วก็เหยื่อของเราซึ่งมันเป็นเหยื่อที่แบบพิเศษมากนะ อันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเป็นแบบเจ้าแรกที่ลองนะ นี่เพื่อนๆดูเนี่ย อันนี้มันคือแบบโอ้ดูดิมันโหดโหดร้ายมากอันนี้มันคือแมงมุมนะแมงมุมพิษนะซึ่งเนี่ยผมจับได้หลายวันแล้วซึ่งมันน่าจะแบบตายไปแล้วแหละ แล้วก็ตัวเนี่ยมันคือตัวอะไรผมไม่รู้เหมือนกับกิ้งกือเนี่ยนะ อันนี้ก็คือหอยทากซึ่งผมเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครแบบลองแปลกเท่ากับเรานะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเขียด เขียดตัวนี้มันแบบน่ากลัวมากเพื่อนดูใต้ท้องของเขามันเป็นสีสีม่วงๆนะซึ่งมันน่าจะเป็นเขียดพิษอะไรแบบนี้แหละ ตัวนี้ก็คือแมลงสาบซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากอ่ะเนี่ยแล้วก็อันสุดท้ายก็คือไส้เดือนนะไส้เดือนผมคิดว่าแบบใครหลายๆคนน่าจะเคยใช้ตกบ้างนะนี่มีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะแล้วก็เนี่ยผมก็ได้เขียนป้ายป้ายชื่อบอกไว้หมดนะเผื่อว่าเดี๋ยวเราวางกับดักเสร็จเราจะเอาป้ายชื่อเนี่ยเอาไปแปะไว้นะเผื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูนะเผื่อว่าพรุ่งนี้เช้าเราจำชื่อเขาไม่ได้นะว่าเราเอาตัวไหนตกบ้างเผื่อปลามันกินอะไรแบบเนี้ยชื่อมันก็จะมีทั้งหมดหกอันนะอันนี้ก็คือเขียด อันนี้ก็คือ ไส้เดือนนะ อันนี้ก็คือซึ่งไอตัวกิ้งกือที่เมื่อกี้ผมบอกอ่ะเหมือนกับกิ้งกือนั่นผมจะเรียกเขาว่าหนอนนะนี่หนอน แล้วก็อันนี้ก็คือแมลงสาบนี่แมลงสาบ อันนี้ก็คือ หอยทากเนี่ยหอยทาก หอยทาก แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือแมงมุมโอ้แมงมุมน่ากลัวมาก เฮ้ยมีทั้งหมดหกใบด้วยกันนะ แล้วก็เหยื่อของเราจะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนี่แหละเนี่ยเราจะเอาไปเกี่ยวกับไอ้เบ็ดตัวนี้นะแล้วก็เราจะไปวางในเพื่อนๆดูดิเราวางตามไอ้หนองน้ำตัวนี้แหละไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราเก็บเหยื่อแล้วแล้วเราไปตกกันนะเดี๋ยวเราจะไปดักข้างบนนี้ก่อนเลยนะ ไป โอ้เพื่อนๆในนี่นะที่ผมจะดักปลาไว้ในเนี้ยนี่แหละ หมายที่เราจะดักไว้ก็คือตรงนี้แหละนะ มาเดี๋ยวตัวแรกอ่ะเราจะดักก็คือเราจะใช้อันนี้นะ ผมคิดว่าเราจะใช้แบบแมงมุมนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบโหดมากมาเราจะแกะก่อน นี่แหละนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ เอาป้ายชื่อมาปักเอาไว้เผื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลืมชื่อของน้องเขาได้นะ มาเดี๋ยวผมต้องหาป้ายชื่อมาปักก่อนนะมา นี่นะแมงมุมเห็นเปล่านี่เราจะเอาปักไว้นี่นะ ไปเดี๋ยวไปข้างบนนี้ไป นี่แหละนะเพื่อนๆแล้วก็ตัวที่สองเราจะวางไว้ตรงนี้นะเผื่อว่ามันอาจจะแบบมีปลามากินนะมา นี่ตัวที่สองของเราก็คือแมลงสาบนี่นะมาเราจะลองมาดูดิ ว่ามันจะมีแบบปลากินไหม นี่เพื่อนๆมาตรงนี้นะเราจะใส่เหยื่อที่เป็นกิ้งกือเนี่ย นี่แหละ จะเราจะใส่ไว้ตรงนี้นะ มา นี่ โหดมาก ใส่ตรงนี้แหละ นี่แหละหนอน เขียดโหดร้ายมาก ตรงนี้แหละเขียดอ่ะ นี่เขียด โหดมาก มานี่แหละ นี่แหละตัวนี้ก็คือหอยทากนะตัวเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี่เหลือแค่ไส้เดือนตัวเดียวเนี่ยไป ไส้เดือน ตรงนี้นะไส้เดือนอ่ะ นี่แล้วก็เบ็ดของเราก็จะเหลืออีกสองตัวนะซึ่งเหยื่อของเราหมดแล้ว โอเคเพื่อนๆแล้วก็อันนี้นะเราเอาดักไว้นี่นะแล้วเราก็จะเอาทิ้งไว้แบบนี้คืนหนึ่งอ่ะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูว่ามันจะติดปลาหรือเปล่านะมันอาจจะแบบติดปลาช่อนหรือว่าติดปลาดุกไอ้พวกเนี้ยซึ่งเหยื่อมันมีหลายชนิดมากนะ แล้วก็คลิปเนี่ยวันนี้เราก็คงต้องมาดักได้เพียงแค่มาดักปลานะ แล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่ามันจะโดนปลาไหมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะไป สวัสดีครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งที่เราจะมาดูเบ็ดตกปลาที่เมื่อคืนที่เราใส่เหยื่อกันเอาไว้ว่ามันจะโดนปลาไหมนะเนี่ยมันจะอยู่ตรงป่าที่เป็นป่าข้างล่างเนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะ เนื้อนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนาล้วนๆนะอันนี้ทุ่งนาสวยมากเนี่ยทุ่งนาเยอะมากนะตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็เบ็ดปลาที่เราปักเอาไว้มันอยู่ที่ป่านี้นะไปกันไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูเบ็ดปลาของเรากันว่ามันจะโดนปลาอะไรกันนะไป นี่เพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินมาถึงนะที่แม่น้ำที่เมื่อวานที่เราวางเบ็ดปลากันเอาไว้อะไอตัวแรกรู้สึกเหมือนว่ามันจะอยู่ข้างล่างนู้นว่ะ ไปเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูตัวแรกกันว่ามันจะโดนปลาอะไรกันบอกนะไป เนี่ยตัวแรกมันจะอยู่ข้างในเนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆ ตัวนี้โดนหมอเนี่ย เฮ้ยโดนนะเพื่อนโดนโดนตัวนึงเนี่ยโอ้เฮ้ยปลาดุกนี่หว่าเนี่ยเพื่อนว้าวมันคือปลาดุกนะไอตัวแรกมันคืออะไรวะเนี่ย เนี่ยตัวนี้มันคือแมงมุมนะเพื่อนเนี่ยมันกินแมงมุมเลยนะเนี่ยแมงมุมนี่แมงมุมเนี่ยมันเดินปลาดุกตัวหนึ่งอ่ะโอ้ใหญ่มากตัวเนี้ย ว้าว มาเดี๋ยวผมจะทำไอ ไอตัวที่เราเสียบปลานี่ดีกว่า ผมคิดว่าเหมือนว่ามันจะกินแบบอิ่มเลยดูท้องมันนี่โอ้ใหญ่มาก เราได้เราได้นะตัวหนึ่งอ่ะ ว้าวอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวที่สองนี่ว่ามันติดเบ็ดหรือเปล่า ผมว่าตัวนี้เฮ้ยทุกคนมันกินเนอะ เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเราเดินเข้ามาเห็นมันมีฟองน้ำอุ้ยโดนโดนเนี่ยโดน โดนอีกแล้วอุ้ย ปลาดุกมาโดนปลาดุกนี่หว่าเนี่ยโอ้ตัวโคตรใหญ่อะเพื่อนเนี่ยดู โอ้ตัวใหญ่มากโอ้ผมคิดว่าบางทีที่นี่มันอาจจะแบบมีปลาดุกเยอะมากนะเนี่ยดูดิมันโดนปลาดุกแล้วอ่ะอันนี้เราดูมาสองตัวมันโดนสองตัวนะ โอ้นี่เพื่อนๆดูดูที่ตะขอมันอะ ตะขอมันเกี่ยวแบบนี้นะโอ้บางทีนะผมคิดว่ามันอาจจะแบบโดนทุกตัวนะตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย มันคือแมลงสาบนะนู่นอ่ะป้ายมันเขียนนู่นว่ามันคือแมลงสาบอ่ะไอตัวแรกมันคือแมงมุมก็ได้ตัวหนึ่งตัวนี้แมลงสาบก็ได้ตัวหนึ่งโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไอตัวนี้หมดเดี๋ยวเราลองเดินไปดูเรื่อยๆข้างบนว่าไอที่เหลือเนี่ยมันจะแบบได้หรือเปล่านะ ได้ปลาดุกโอ้ปลาดุกตัวใหญ่มากอะทุกคน มาเดี๋ยวเอาตัวนี้แก่เข็มก่อนเนาะเราเอาเก็บก่อนนะมา นี่ได้ละเนี่ยเห็นไหมมันคือปลาดุกทั้งหมดสองตัวนะโอ้ใหญ่มากเนี่ยสองตัวใหญ่มาก เนี่ยแหละเราต้องเอาไอ้เข็มตัวนี้เอาเก็บก่อนนะมันถึงจะแบบไม่ไม่หนักเราอะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินไปดูไอ้ที่เหลือนี่ว่ามันจะ โดนหรือเปล่านะ โอ้ตัวนี้มันไม่โดนนะเพื่อนโดนเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อน เดี๋ยวเราเอาปลาวางไว้นี่ก่อน ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย หนอน โอ้แมงใบมันโดนกินเลยนะใบมันโดนกินครึ่งนึงอะใบเชื่อ โอ้หนอนของเราไม่โดนนะ เนี่ยมันเกี่ยวแค่ใบใบไม้มาเอง เนี่ยเพื่อนดูดิ เนี่ย ใบชื่อมันแบบโดนเออโดนอะไรกัดวะเนี่ย โดนหนอนกินเปล่า โดนกินไปครึ่งนึงแล้ว โอ้ซึ่งตัวที่เป็นหนอนเนี่ยมันไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะเอาปลาไว้นี่แหละเราเอาปลากับเอาไอ้พวก เครื่องมือนี้ไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้แบบหนักพวกเรานะแล้วก็พวกเราก็จะเดินไปดู ไอ้เบ็ดที่เหลือข้างบนนี้มันโดนหมดนะ เนี่ยตัวที่อยู่ข้างในนี่คือเขียดนะเดี๋ยวเราเดินไปดูว่าเขียดอ่ะมันโดนไหม โอ้เขียด โอ้เขียดก็ไม่โดนนะ ซึ่งเหยื่อหมดทุกตัวเพื่อนดูดิเหยื่อมันหมดทุกอันเลยนะ เนี่ยเขียด เขียดเละหมดแล้วอะ เนี่ยเขียด นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูมันเหลือกี่ตัววะเนี่ย เนี่ยตัวหนึ่งเราปักไว้ใกล้แค่ตรงนี้เนี่ยอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูดิว่ามันโดนบ้างนะ เฮ้ยเพื่อนเหมือนว่าตัวนี้มันจะโดนนะเพื่อนเนี่ยหอยทากเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยหอยทาก เนี่ยหอยทากนะ เหมือนว่ามันจะโดนนะเนี่ยมันตึงโป๊ละ เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย บ้าเออ ปลาแม่งดึงไปเกี่ยวเบ็ดเอ้ย ปลาแม่งดึงไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นี่หว่าเนี่ยหอยทาก หอยทากมันกินนะแต่ว่ามันไม่ติดอ่ะเหมือนว่าปลามันดึงไปเกี่ยว กิ่งไม้อะไรแบบนี้ข้างในนู้นอ่ะ เหมือนว่าเราจะมาถึงตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายของเราอยู่นู่น นู่นอ่ะตัวสุดท้าย ไปได้ไปดูดิ เพื่อนดูเนี่ยมันเป็นบึงน้ำแบบแบบนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้มันก็เป็นแบบเออ มีนาของชาวบ้านเขาอะ แบบเนี้ยปลาช่อนมันอยู่เยอะมาก ตัวนี้เอ้ยคือไส้เดือน ไส้เดือนไส้เดือน เงียบกิ๊บอะไส้เดือนอะ เนี่ยไส้เดือน มาเราลองดึงออกได้ได้ป่ะ โอ้ เหยื่อหมด เหยื่อหมดแต่มันก็ไม่โดนอีกโอเคเพื่อนๆแล้วก็คลิปนี้นะเราก็มาดักปลาให้เพื่อนๆดูเพียงแค่นี้นะ ว่าวิธีการที่เราดักปลาโดยใช้เหยื่อแบบหลายแบบแบบเนี้ยว่ามันจะโดนหรือเปล่านะ แบบเราใช้เหยื่อแบบผสมผสานแบบว่า มันมีทั้งหอยทากทั้งแมลงสาบทั้งแมงมุมทั้งโอ้อะไรแบบน่ากลัวมากนะว่ามันจะแบบได้ปลากินอะไรแบบนี้เปล่านะสุดท้ายก็คือมันก็ได้นะมันได้แค่สองตัวมันคือปลาดุกนะไปแล้วก็คลิปเนี้ยผมก็คงลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีบ๊ายบาย